มาวันนี้เรามาดูพวกแจ็คพวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยเนี่ยไม่ว่ารองเท้าแจ็คเนี่ยคือแบบต้นฉบับแรกๆของมันเลยก็คือมันเป็น มันเป็น ยางผสมผ้าใช่ไหมยางผสมผ้าเราดูกันให้ชัดๆยางผสมผ้า เนี่ยเนี่ยงานมือด้วยนะติดมือด้วยนะเนี่ยดั้งเดิมมันติดกับมือเลย handmade เลย ทีนี้ปัญหาเราคือรองเท้าพวกเนี้ยจะมีปัญหาขอบพวกเนี้ยแตกเยอะแยะไปหมดอันนี้บังหล่อยางขึ้นมาเลยนะ เนี่ย มีปัญหาพวกนี้เยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดเห็นไหมปัญหาของมันเนี่ย เห็นไหม เนี่ยปัญหาของมันเนี่ย เห็นปะ เราก็ลองมาก่อด้วยยางตัวนี้ ทำความสะอาดตัวนี้เสร็จแล้วยางตัวนี้มาก่อเนี่ยที่เราก่อไว้เนี่ย เราก่อด้วยยางรอบนึงก่อนเห็นไหมเรายึดติดหมดแล้วตอนนี้เห็นไหมที่มันติดกันอยู่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันติดกันเนี่ยเห็นไหมหนึบแล้วติดแล้วเห็นไหมมันเซตตัวกันหมดแล้ว พอมันเซตตัวกันเสร็จแล้ว เซตตัวเสร็จแล้วแล้วเราก็เริ่มมาตั้งตั้งแถบ ตั้งแถบแล้วเราก็เนี่ย เราก็ก่อ เราก็ก่อขึ้นมา แล้วเราก็วางแนวให้ได้ เราแต่งแนวขอบเนี่ยแหละ แล้วทีนี้เราก็มาปั่น ปั่นกระดาษเก็บรายละเอียดให้มันได้เงี้ย ยางตัวนี้เรา ได้พวกอ่า ส่วนผสมมาจากยุโรปนะมันก็เลยต้องเข้ากับพวกยุโรปอเมริกาเหมือนกัน โอเคนะรู้เรื่อง